สวัสดีครับและในคลิปนี้นะครับเราจะพามาดูวิธีการหาเก้าหางตัวใหม่แล้วก็ต้น Tranquil Bloom ใหม่นะครับหายังไงหาแบบไม่จำกัดนะครับบอกเลยว่าวิธีนี้ โอ พี มากๆทุกคนนะครับรีบทำไม่รู้ว่าเขาจะแก้หรือเปล่านะครับแล้วก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดหรือเปล่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับไม่มีต้นกลางคืนเนาะก็สามารถทำวิธีนี้ได้นะครับทุกคนอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปอย่าลืมฝากเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์และกดติดตามให้กับช่อง Sii Play หน่อยละกันนะครับและสิ่งที่เพื่อนๆต้องเตรียมนะครับก็จะมีเจ้าตัวโคดามะหน้าขาวๆตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีตัว Corrupted โคดามะด้วยนะครับสองตัวนี้ combo กันทุกคนอ่ะเรามาดูความสามารถของน้องเขาหน่อยละกันนะครับความสามารถของน้องเขานะก็คือ หกจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสที่เราจะเก็บพืชผลในสวนของเราเนี่ยและจะติดสถานะ Tranquil นะครับทุกคนแล้วก็เจ้าตัว Corrupted โคดามะตัวนี้นะครับมันจะมีโอกาส หกจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเราเก็บผลไม้ในสวนของเราเนี่ยจะมีโอกาสติด สถานะ Corrupt นะครับซึ่งการติดสถานะของเจ้าสองตัวนี้นะครับมันจะขึ้นอยู่กับ อายุของสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักของสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับสามารถ วางได้ สองสาม คู่นะถ้าเพื่อนๆมีเจ้าตัวนี้นะครับมีเจ้าตัวนี้เยอะๆนะครับเออก็วางไปเลยนะครับจะวางสองคู่ก็ได้นะครับสามคู่ก็ได้เนาะต่อมานะครับมันหาได้จากไหนบ้างนะครับก็จะหาได้จากตัวนี้เลยทุกคนมาเรามาดูที่จิ้งจอกเก้าหางก่อนนะครับนี่มันจะมีโอกาสออก สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนสำหรับตัวโคดามะธรรมดานะครับสำหรับอีกตัวหนึ่งคือ Corrupt โคดามะนะครับสามารถหาได้จากตัวเจ้านักบวชเซนตัวนี้ทุกคนนะครับอ่ะ ก็กดคุยไปครับแล้วก็กดดูว่าเขามีอะไรบ้างนะครับในนี้เห็นไหมมันมีโอกาสออก สี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนสามารถได้รับโคดามะ Corrupted ทุกคนนะฮะแต่บอกเลยว่าแม่งออกยากมากๆนะครับตัวนี้นะครับกด skip ไปหมดไปเยอะไม่ออกนะครับไปออกตัวเด็กส่ง quest แบบไม่คิดอะไรมันออกเฉยเลยนะฮะก็เลยได้มาตัวหนึ่งพอได้มาตัวหนึ่งก็เลยแบบมีโอกาสได้ทำคลิปออกมาแบบนี้นะครับทุกคนโอเคครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาแนะนำต่อนะครับว่าเราควรที่จะปลูกพืช ตัวไหนดีนะครับให้มันได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันทุกคนก็คือมาหาเจ้าตัวทานุกิตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ ดูในร้านเขาได้เลยนะครับอ่ะอันดับแรกเลยนะครับก็คือเจ้าตัวนี้ทุกคนนะครับ Serenity นะครับมีโอกาสออก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นพืชระดับแรแล้วก็เอ่อออกผลได้ไวนะครับก็คือแนะนำตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวที่สองนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับเอ่อเซนแฟร์นั่นเองทุกคน ใช้เหรียญใช้เหรียญตัวเนี้ยนะครับหกเหรียญต่อหนึ่งต้นอ่ะก็เดี๋ยวซื้อให้ดูเนี่ยครับประมาณนี้เนาะรีทีนึงก็ได้ด้วยนะครับเออมันออกตลอดรีทีนึงก็ออกนะเห็นไหมออกตลอดนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ อ่าพืชตัวนี้นะครับมันจะใช้ได้ในกิจกรรมพืชของเซนเท่านั้นนะครับพืชของเซนก็จะมีแค่พวกนี้ทุกคนนะครับนี่พวกนี้นะครับนี่พืชของเซนนะครับนี่แต่ที่แนะนำคือตัวนี้นะครับมันเป็นพืชแบบว่าปลูกไปแล้วสามารถเก็บได้เรื่อยๆนะครับนี่ตัวนี้เลยนะพืชตัวอื่นไม่ไม่ไม่แนะนำนะครับมันเป็นสถานะแรงไงมันเก็บแล้วมันได้ง่ายที่สุดนะครับเพื่อนๆน่าจะพอเข้าใจกันอยู่ใช่ไหมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาเก็บให้ดูเป็นตัวอย่างเลยนะกันว่ามันจะติดสถานะง่ายหรือเปล่านะครับอันนี้มีโอกาสออกแค่ไม่เท่าไหร่เองนะเพราะว่ามีแค่คู่เดียวนะครับนี่โอกาสออกเกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเจ้า Corrupted Kodama แล้วก็เจ้าตัวโคดามะธรรมดามีโอกาสออกอยู่ที่ หกจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูสิว่ามันจะติดบ่อยหรือเปล่านะฮะทุกคนก็เดี๋ยวทำการเก็บมาเลยนะครับเก็บเก็บรัวๆเลยแล้วกันอ่ะเก็บมาครับปื๊ดไม่ติดเลยว่ะโอกาสน้อยเห็นไหมมีโอกาสติดเห็นไหมครับติดแทงคิวมานะครับแต่ว่าโอกาสมันน้อยอ่ะจริงๆถ้าจะเลี้ยงอ่ะอ่ะติด corrupt มานะครับโอกาสมันน้อยเพราะว่าเรามีแค่คู่เดียวเองไงทุกคนถ้าเพื่อนๆมีประมาณสองคู่สามคู่เงี้ยครับบอกเลยเลยว่าโอ้โห the best นะครับนี่สูตรนี้ทำได้เรื่อยๆไม่จำเป็นต้องรอหนึ่งชั่วโมงนะครับที่จะให้สถานะแทงคิวออกหรือว่าสถานะไอตัว Corrupted ออกนั่นเองทุกคนเออไอตัว Corrupt นั่นแหละฮะอ่ะเก็บมาอ่ะติดแล้วนะครับเราน่าจะได้น้อยเพราะว่าเรามีแค่คู่เดียวนะครับแล้วก็เลเวลมันน้อยด้วยทุกคนเลเวลแค่ยี่สิบสองเองนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเก็บตัวนี้มานะครับอ่ะเก็บต้นนี้มาเห็นไหมมันติดง่ายเพราะว่ามันเป็นต้นแรงไงทุกคนเออแล้วมันเป็นต้นที่อยู่ในกิจกรรมเซนด้วยนะครับมาเก็บมาอ่ะ corrupt ติดนะครับอ่ะแทงคิวติดเห็นไหมโอเคได้ corrupt คูณห้าทุกคนแทงคิวไม่ติดเลยเหรอแทงคิวสู้เขาโอ้โหเองไม่ติดเลยเหรออ่ะมาฮะสวยงามโอเคติดเรื่อยๆเลยติดเรื่อยๆเลยติดเรื่อยๆเลยติดเรื่อยๆติดเรื่อยๆเราเพิ่งเก็บตรงนี้เสร็จตรงนี้ก็จะเกิดอีกแล้วนะฮะตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยดีกว่าเออตรงนี้ยังเก็บไม่เสร็จเลยนะฮะโอ้โหกระเป๋าแม็กแล้วนะครับตอนนี้ต่อมานะครับวิธีการส่งนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับพิมพ์ไปเลยนะครับคำว่า thank you แล้วก็เว้นวรรค corrupt นะครับแล้วก็ติ๊กมาที่ตรงผลนะครับนี่แล้วก็จะเจอผลที่มันติดสถานะอ่า thank you นะครับกับ corrupt ทุกคนก็ทำการส่งไปได้เลยนะครับจังหวะนี้อ่ะก็กดคุยไปครับแล้วก็ส่งไปทุกคนปั๊บอ่าได้มาแล้วนะฮะอ่ะค่อยๆส่งไปทุกคนปั๊บส่งปั๊บกดส่งกดส่งปั๊บส่วนมากจะได้แต่ตัวอันนี้เป็นส่วนใหญ่นะตัว corrupt นะฮะ corrupt corrupt ได้ corrupt เยอะนะเออได้ corrupt เยอะมากนะครับ corrupt เต็มแล้วนะฮะ thank you น้อยมากอะทุกคนนะส่งไปฮะปั๊บ ปั๊บ โอเค ปั๊บ โอเค แค่นี้ฮะ เราก็จะได้ของมาแล้วนะฮะทุกคน นี่ เป็นไง นี่ฮะ มาแล้วฮะ หนึ่งกล่อง <laughs> เป็นไง ง่ายไหม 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 อ่ะ ส่งไปอีกนะครับ นี่คือเราสามารถส่งแบบนี้ได้เรื่อยๆนะครับทุกคน เออ ขึ้นอยู่กับว่าเรามีผลไม้พวกนี้เยอะแค่ไหนนะครับ อ่าฮะ กินไป น่าจะได้แค่สองกล่องนะฮะทุกคน เพราะว่าเรามีตัวโคนามะกับตัว Corrupted โคดามะแค่คู่เดียวนะครับ มันก็จะน้อยไปน้อยไปนิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องรอเวลาทุกหนึ่งชั่วโมง ถึงเราจะส่ง quest ได้ทีหนึ่งนะครับ ยังดูดีฝ่านะครับ ยังดูดีกว่าต้องรอเวลาทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ อ่ะ ไปครับ ใส่เข้าไป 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 โอเค นี่ฮะ เรียบร้อยครับ ได้กล่องที่สองมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับว่ามันง่ายมากนะครับ เมื่อเรามีเจ้าตัวโคดามะนะครับ แล้วก็จะมี Corrupted โคดามะ รวมถึงตัวพืชนะครับ ที่เราต้องใช้นะครับ มันใช้ของไม่เยอะเลย เราก็สามารถส่งกิจกรรมได้แบบรัวๆนะครับ ส่งแป๊บเดียวทุกคนได้มาแล้วนะครับ สิบสอง กล่องนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นต้องรอทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะให้มันเกิดสถานะ corrupt หรือว่าสถานะ thank you นั่นเองทุกคนนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันดูดีกว่านะ เผื่อว่าอาจจะแบบโบ๊ะบะนะครับ โชคดีก็ได้นะฮะทุกคนดูดิจะได้ตัวอะไรบ้างนะครับ <laughs> ขอเป็นจิ้งจอกได้ปะ จิ้งจอกอะไรอย่างเงี้ย เออ อ่า ทำตามสูตรนี้นะครับ บอกเลยว่าปั๊มได้ทั้งวันแน่นอนนะครับ ขึ้นอยู่กับความขยันของเพื่อนๆแล้วนะครับ หืม เกือบได้โคดามะนะครับ อืม อยากได้โคดามะอีกสักตัวนะครับ ถ้าได้โคดามะอีกสักตัวหนึ่งนี่เฟี้ยวเลยนะ ทำสักสองคู่นะครับ โอเค อ่ะ เหลืออีกแปดกล่องนะฮะทุกคน ดูนี่ได้อะไรนะครับ โคดามะมาว่ะทุกคน ขาด Corrupted โคดามะนะครับ จังหวะนี้ อื้อหือ เดี๋ยวเราต้องไปส่ง quest หาเจ้าตัว Corrupted โคดามะแล้วนะครับ Lucky Bamboo อ่ะทุกคน อ่ะฮะ จิ้งจอกเก้าหางต้องมาแล้วแหละ <laughs> เออ แล้วก็อยากได้ต้นใหม่ด้วยนะครับ ต้นใหม่สวยอยู่นะครับ มันเป็นต้น อ่า แฮงคิวบูมใช่ไหม เออ เฮ้ย โอ้โห อันนี้กักนะครับ เมื่อกี้เหมือนจะเห็นต้น ศูนย์ จุด เท่าไหร่ ศูนย์จุดหนึ่ง บ้างหรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันต้นแดงๆอ่ะ เมื่อกี้อ่ะ โอ้โห โคดามะมาแล้วนะครับ อ่ะ คือบอกว่า Corrupted โคดามะหายากมากนะครับ เออ กด skip ไปแล้วนะครับ หมดไป ห้าร้อย กว่าโล ยังไม่ออกสักตัวนะครับ มันดันไปออกเมล็ดทุกคน โอ้โห ทั้งๆที่เปอร์เซ็นต์มันออกเท่ากันนะครับ สี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเออ อย่างตึงนะครับจังหวะนี้อ่ะก็ประมาณนี้นะครับนี่คือของที่ได้มานะครับนี่ ของที่ได้มาประมาณนี้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้นิดนึงนะครับมาในเมื่อเจ้าตัว Corrupted Kodama มันหายากนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พี่จะทำการแจกเจ้าตัวนี้เลยแล้วกันนะครับมีอยู่หนึ่งตัวเดี๋ยวแจกหนึ่งรางวัลนะครับโดยพิมพ์คำว่าโคดามะตามด้วยชื่อตัวละครหลังแอดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นรับเจ้าตัวนี้กันทุกคนมีหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับดูดีว่าใครจะดวงดีได้ไปทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดซับนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าโคดามะตามด้วยชื่อตัวละครหลังแอดของเพื่อนๆที่อยากได้เจ้าตัวนี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ